คุณกำลังฟัง Thairath Podcast เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร อ่ะมาได้เวลาเจอกันแล้วค่ะใครหัวใจพังพี่ฟังได้ค่ะกับดีเจพี่อ้อยนะคะ How to รักรักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันสวัสดีทุกคนเลยนะคะดีใจจังเลยบางคนส่งอีเมลเข้ามาแล้วบอกว่าหนูฟังทุก อี พี เลยนะเนี่ยขอบคุณมากฟังแล้วอย่าหลอนนะคะบางคนบอกว่าพอฟังปัญหาความรักเยอะๆแล้วแบบโอ้ยหนูเป็นโสดดีกว่าไม่รู้ว่าอะไรดีกว่าอะไรค่ะถ้าเป็นโสดก็ต้องโสดให้สุขถ้ามีคู่ก็ต้องมีความสุขเช่นกันถ้ามีคู่แล้วทุกข์อันเนี้ยค่อยหนีไปมีความสุขกับความโสดนะคะวันนี้มีคำถามหนึ่งซึ่งเป็นคำถามที่น่าจะเอามาแชร์กันได้ดีทีเดียวเชียวแหละลองมาดูนะคำถามวันนี้คืออะไรใน How to รักนะคะสวัสดีค่ะพี่อ้อยคะหนูชื่อออมออมอายุสามสิบสี่ปีมีเรื่องอยากเล่าให้พี่อ้อยฟังและหากเป็นไปได้ออมอยากให้พี่อ้อยให้แง่คิดกับออมหน่อยเพราะว่าตอนนี้ออมจมอยู่กับความเสียใจกับรักครั้งนี้ค่ะพี่อ่ะลองมาดูซิว่าไปเจอเรื่องอะไรมานะคะออมเคยมีแฟนค่ะคบกันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยแต่ด้วยทางบ้านคือบ้านออมกับบ้านเขาเนี่ยฐานะแตกต่างกันและบ้านออมก็มีปัญหาด้านการเงินมาตลอดทำให้ครอบครัวของแฟนไม่ค่อยจะชอบเราสักเท่าไหร่เวลาเราไปบ้านเขาก็บอกว่าก็คุยได้นะแต่คุยเฉพาะน้องสาวเขาเท่านั้นเพราะว่าพ่อแม่พอเห็นออมเข้าบ้านปั๊บเขาจะเดินขึ้นห้องไปเลยหรือไม่ก็พากันออกไปข้างนอกซึ่งออมก็พยายามทำตัวให้ดีไม่สร้างปัญหาที่จะทำให้ครอบครัวแฟนไม่ชอบอยู่ในที่ของออมมาตลอดซึ่งแฟนรับรู้ทุกอย่างเขาก็บอกว่าอยากให้เราอดทนนะอยู่กับผู้ใหญ่ต้องใช้เวลาซึ่งออมก็อดทนไม่เคยเรียกร้องหรือว่าโวยวายคบกันมาได้แปดปีแฟนออมก็อยากจะแต่งงานค่ะก็เลยเข้าไปคุยกับพ่อแม่ของออมซึ่งครอบครัวออมก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยอยากให้ผู้ใหญ่ของทางแฟนมาพูดคุยแล้วก็รับรู้เรื่องนี้เท่านั้นแหละซึ่งออมก็คิดว่าคงเป็นเรื่องยากและเป็นไปไม่ได้แต่ไม่รู้ว่าแฟนไปพูดอะไรนะคะหลังจากนั้นไม่นานผู้ใหญ่บ้านแฟนก็มาคุยกับผู้ใหญ่บ้านเราทั้งสองบ้านก็พูดคุยเรื่องแต่งงานกันไว้คร่าวๆดูก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะมีแค่ข้อเดียวก่อนแต่งงานเนี่ยบ้านแฟนขอให้แฟนออมบวชก่อน ตอนแรกออมก็คิดว่าคงจะบวชไม่นานแต่พ่อของแฟนก็บอกว่าบวชสักสามเดือนนะเนื่องจากแฟนทำงานกับที่บ้านก็เลยสามารถที่จะลาบวชยาวๆได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยหาฤกษ์แต่งงานกันอีกทีออมและแฟนก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร ก็จริงๆก็ก็น่าจะไปในทางที่ดีนะคะเพราะว่าถ้าออมบอกว่าบ้านเขาไม่ชอบเราแต่ถ้าถึงขนาดว่ามาคุยกับพ่อแม่เราได้เพื่อว่าปัญหาน่าจะเล็กลงนะคะมาถึงวันบวชเขาก็ไปบวชที่ต่างจังหวัดบ้านเกิดของพ่อเขาวันนั้นที่บ้านเขาให้เราเป็นคนถือหมอนด้วยนะคะซึ่งทำให้ออมรู้สึกว่าทางบ้านเขาคงยอมรับเราได้มากขึ้นแล้ว ช่วงที่พระบวชด้วยความที่พระไปจำวัดอยู่ต่างจังหวัดออมมีโอกาสไปทำบุญแค่ครั้งเดียวในช่วงบวชแรกๆเพราะว่าออมทำงานก็เลยไม่มีเวลาไปทำบุญหรือว่าไปเจอพระดังนั้นออมกับพระก็มีไลน์คุยกันถามสารทุกข์สุขดิบกันเรื่อยมาอาจจะดูไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะแต่เราไม่ได้มีการพูดคุยกันแบบในทางที่ไม่ดีจนครบสามเดือน พระก็ยังไม่มีท่าทีจะสึก ออมเลยถามจากน้องสาวพระน้องก็บอกว่าอาม่าขอให้บวชต่อเนื่องจากอาม่าไปดูดวงมาแล้วหมอดูเนี่ยบอกว่าดวงของพระกำลังตกถ้าสึกออกมาจะเกิดอุบัติเหตุ เราก็โอเคไม่ได้ว่าอะไรไปไปมามาพระก็บวชเกือบปีคราวนี้ออมก็เลยเกริ่นกับพระพระก็บอกว่าอาม่าขอร้องให้บวชไปก่อนอาม่าเป็นห่วงและตอนนี้ยังไม่มีฤกษ์สึกด้วย เราก็โอเค ตอนนั้นเราก็ยังคุยกันดีนะคะถามสารทุกข์สุขดิบกันทุกวันพอเข้าปีครึ่ง ออมพูดตามตรงเลยค่ะว่าเริ่มไม่สบายใจแล้วถามทางพระก็เลื่อนสึกมาเรื่อยๆซึ่งออมเองก็ไม่กล้าถามหนักๆไม่อยากทะเลาะกับพระไม่อยากเป็นคนงี่เง่าที่เร่งพระสึกแต่ในใจเราเคว้งมากเหมือนถูกทิ้งให้อยู่ในสารภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออก จากวันนั้นจนวันนี้โหสามปีแล้วพระท่านก็ยังคงบวชอยู่จากแรกๆที่พระบอกว่าย่าขอให้บวชต่อไม่มีฤกษ์สึกตอนนี้ดูเหมือนว่าพระท่านคงอยากจะอยู่ในผ้าเหลืองซะแล้วเพราะหลังจากที่ออมรอมาเกือบสามปีและมั่นคงกับพระมาตลอดล่าสุดค่ะออมไปหาพระเพื่อทำบุญที่วัดพระท่านบอกกับออมว่าออมไม่ต้องรอพระแล้วนะพระไม่อยากรั้งออมไว้อีกแล้วเพราะพระไม่รู้ว่าจะบวชต่ออีกกี่พรรษาและตอนนี้พระรู้สึกสบายใจในโลกของทางธรรมมากกว่าออกไปใช้ชีวิตทางโลกดังนั้นก็เลยอยากให้ออมตัดใจจากท่านและถ้าออมเจอคนที่ดีที่รักและดูแลออมได้พระอยากให้ออมเปิดโอกาสและใช้ชีวิตที่ดี คำพูดของพระวันนั้นทำให้ออมจุกในอกถึงวันนี้ค่ะพี่อ้อยแม้จะอยากโวยวายอยากจะเห็นแก่ตัวแต่ออมทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ออมมั่นใจว่าออมมั่นคงในความรักและรอคอยเขามาตลอดไม่เคยวอกแวกและไม่เคยทำอะไรไม่ดีลับหลังเขาไม่เคยเห็นแก่ตัวเร่งพระให้สึกแต่ทำไมการรอคอยของออมถึงสูญเปล่าทำไมสุดท้ายออมถึงต้องเจออะไรแบบนี้ถามว่าเสียใจไหมเสียใจที่สุดค่ะพี่ออมยัง move on ไม่ได้เหมือนทุกอย่างบังคับให้ออมรอให้ออมเข้าอกเข้าใจให้ออมต้องยิ้มและบอกว่า รับได้โอเคไม่เป็นไรทั้งที่ใจมันเหมือนโดนลอยแพมาสามปีเต็มจะว่าไป บาปมันก็ค้ำคอค่ะหรือนี่คือสิ่งที่ออมได้รับหลังจากที่ออมเป็นคนมั่นคงในความรักมาตลอดต้องรับยังไงให้ไหวอะคะพี่คนเรามันเปลี่ยนกันง่ายๆแบบนี้เลยหรือ เออเข้าใจน้องออม และเข้าใจเลยนะคะว่าถ้าเราทุรนทุรายไปให้ท่านสึกเราจะดูเป็นมารศาสนาขึ้นมาทันทีอ่ะพูดจริงๆนะ สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ค่ะออมคะยอมรับความจริงว่านี่คือสิ่งที่ท่านเลือก สิ่งที่ท่านเลือกกับสิ่งที่เราเลือกคนละทางกัน และเลิกคิดอะไรก็ตามที่มันบั่นทอนจิตใจเราได้แล้วนะประเภทว่าเราไม่ดีตรงไหนทำไมถึงเป็นแบบนี้หรือแม้แต่ทำไมสิ่งที่เราทุ่มเทผลถึงออกมาเป็นแบบนี้ น้องอาจจะตั้งคำถามก็ได้นะคะ แต่ใครจะตอบได้ล่ะคะ ที่สำคัญได้รับคำตอบไปแล้วมันจะช่วยอะไรหรือ เพราะไม่ว่าที่มาคืออะไร ที่ไปก็คือเราต้องแยกย้ายกันอยู่ดี ความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกค่ะ พี่พูดคำนี้เสมอเนาะ ไม่มีสูตรไหนใช้ได้กับทุกความรัก เพราะฉะนั้นความพยายามอยู่ที่ไหน รักที่อยากได้อาจไม่ได้อยู่ที่นั่นก็ได้ เราแค่ทำดีที่สุดในจุดของเราเท่านั้นเองค่ะ สามปีที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องของการเสียเวลา แต่มันเป็นการเรียนรู้ค่ะ เป็นเวลาของการเรียนรู้เพื่อจะบอกว่ากับคนคนนี้เราใช้เวลาถึงสามปี ถึงได้รู้ว่า โอเค เราไม่ใช่คู่กัน ไม่มีใครผิดในความสัมพันธ์นี้ ต่างคนต่างมองอนาคตและเลือกอนาคตของตัวเองค่ะ มันเจ็บแค่อนาคตของเรามีเขามาตลอด แต่อนาคตของเขาไม่มีเราอยู่ตรงนั้นแล้ว สิ่งที่ทำได้คืออนุโมทนาในทางที่ท่านเลือกค่ะ อย่างน้อยก็ใช้ความรักของเราทำบุญไป ท่านมีความสุขกับรสพระธรรม เราคือคนหนึ่งที่มีส่วนให้ท่านได้พบเจอ ทางที่ท่านมีความสุขอิ่มเอมหัวใจ และก็ทนุบำรุงศาสนากันไป จากนี้เนี่ยอยากให้น้องติดต่อให้น้อยลงนะคะ จะว่าไปที่ผ่านมาการติดต่อกับท่านด้วยการพูดเรื่องความรักของทางโลก ก็รู้สึกผิดมากพอแล้วเนอะ ตอนนี้เราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องสักที มองในแง่ดีค่ะ สามปีที่ผ่านมาเราก็ได้ซ้อมการห่างกันอยู่แล้วนะ วันนี้ก็แค่ได้ใช้สิ่งที่เราซ้อมเอามาใช้ในชีวิตจริง เพราะตอนที่มีหรือไม่มีแทบไม่ต่างกัน แค่วันนี้สิ้นสุดการรอคอยสักทีค่ะ ดีกว่ามีความหวังกับสิ่งที่ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงได้เมื่อไหร่นะคะ ในเรื่องเดียวกันนั่นแหละออม อยู่ที่เราจะเลือกมองมุมไหน อย่าคิดว่า เฮ้ย ทำไมคนอย่างเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ล่ะ คนทุกคนมีความทุกข์เป็นของตัวเองค่ะ พี่อ้อยดูซีรีส์ล่าสุดเรื่อง Our Blues ค่ะ ไม่รู้หลายคนได้ดูไหม เขาเล่าเรื่องของความทุกข์ที่มันไม่หดหู่จนเกินไปอะนะคะ เล่าความทุกข์ของแต่ละคนแต่ละคนในเรื่อง แล้วจบลงที่ประโยคที่ว่า ทุกชีวิตเกิดมาเพื่อจะมีความสุข คือเมื่อไหร่ก็ตามเจอสิ่งที่เป็นทุกข์ เราก็แค่หาวิธีคิดรับมือกับสิ่งนั้นให้ไหว แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนตัวไปสู่สิ่งที่มีความสุขกว่า อย่าลืมนะ ความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไร แต่อยู่ที่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามี พี่เข้าใจค่ะ น้องรักเขาน้องเฝ้ารอ และวันนี้ค้นพบว่าการเฝ้ารอของเราเหมือนเหมือนมันเหมือนกับศูนย์เปล่า แต่จริงๆแล้วมันมีความรักอีกหลายๆคู่ ซึ่งก็ไม่เป็นดังหวัง คล้ายๆของออม หรืออาจจะหนักกว่าออมก็ได้ บางคู่รักกันค่ะ แต่เจออุบัติเหตุมาพรากชีวิตคนที่เรารักไป เขาก็คงอยากตั้งคำถามไม่ต่างจากออม ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับเขา ก็ไม่มีใครตอบได้อยู่ดีอะค่ะ เราทำได้แค่ มีความสุขภายใต้เงื่อนไขที่มี รับมือกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ความจริงอยู่ตรงหน้า เราต้องกล้ายอมรับความจริง และไม่ว่าจะเจออะไรบอกตัวเองเสมอค่ะ ในเรื่องดีมันมีเรื่องแย่ๆ และบางทีค่ะ ในเรื่องแย่ๆ อาจมีมุมที่ดีบางข้อซ่อนอยู่ เศร้าก็ร้องไห้ สู้ไหวก็เดินหน้าต่อ คำถามของน้องไม่มีคำตอบ พี่มีแต่คำปลอบจะให้เฉยๆ เราก็แค่มาเจอกับคนที่รักเราไม่เท่ากันนะคะ อนาคตของเราเลือกไม่เหมือนกัน มันแค่นั้นจริงๆ ไม่มีใครผิด แค่เราคิดต่างกัน และไม่ต้องโทษอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นความพยายาม ความอดทน การรอคอย หรืออะไรก็ตาม ถือว่าเราทำดีที่สุดในจุดของออมละ ถ้าทำเต็มที่แล้วก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของฟ้าค่ะ ฟ้าให้แค่ไหนก็สุขให้ได้แค่นั้น และอย่าลืมใช้เวลากับทุกสิ่ง บางเรื่องนะ แค่รอให้ไหว อดีตไม่ได้หายไป แค่คิดถึงแล้วรู้สึกเจ็บปวดน้อยลง พี่ว่าออมรอดละ และถ้าวันไหนก็ตาม น้องรู้สึกได้แบบนั้นจริงๆ พี่ว่าออมสามารถ move on ได้แล้ว การ move on ไม่ได้แปลว่าต้องรีบมีคนใหม่เร็วไป และการ move on ไม่ได้แปลว่าต้องรีบมีแฟนใหม่เพื่อชดเชยหรือทดแทนแฟนเก่า เดี๋ยวมันจะยิ่งแย่เข้าไปอีกนะคะ บางคนใช้ใช้วิธีการแบบนี้เลย คือรีบหาคนใหม่ แล้วเวลาไปเจอคนใหม่ที่แย่ โอ้โห เรายิ่งเปรียบเทียบกับคนเก่า และเป็นคนเก่าที่เราไม่สามารถดึงเขากลับมาได้แล้วด้วย บังเอิญเรื่องของออมมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากๆ มันเป็นเรื่องเปราะบาง เพราะเป็นเรื่องของศาสนา นั่นแหละ อย่าโทษเลยว่าใครผิด เอาเป็นว่าเราเจอคนที่คิดไม่เหมือนกัน และอย่างน้อยเราได้มีโอกาสใช้ช่วงเวลาดีๆมาร่วมกันตั้งแปดปีนะคะ อยู่ใกล้ๆพี่คงกอดน้องแน่นๆนะ ฟังน้องร้องไห้ เรื่องบางเรื่องแค่ยอมรับให้ไหว วันหนึ่งพอเวลาผ่านไป เราอาจจะขอบคุณความเข้มแข็งในวันนี้ก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกก่อนยอมรับความจริง ไม่ต้องคิดว่าน้องจะจมกับความทุกข์แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน สู้ทีละวัน รอดทีละวัน เดี๋ยวจะรอดทุกวัน เป็นกำลังใจให้ออมด้วยนะคะ ฝากกำลังใจซึ่งกันและกันนะ ในช่วงเวลาของ How to รักตรงนี้ คนนั้นมีปัญหาอะไร คนนี้มีปัญหาอะไร เอามาส่งเข้ามาแล้วเรามาแชร์กัน เผื่อจะเป็นวิธีคิดให้กับความรักของใครๆที่นั่งฟังกันอยู่ตรงนี้ เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ ดูแลตัวเองให้แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร